สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรายการ Lijia ทำอะไรกันอ่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูสูตรเจนะครับ เป็น เต้าหู้ทอดผัดพริกเผานะครับ พริกเผาเราสามารถเลือกเป็นสูตรเจได้นะครับ เริ่ม หั่นต้นหอมเลยครับ ต่อไปหั่นขิงนะครับ ต่อไปนะครับพริกเผา เอ้ยพริกแห้ง แถแดด ต่อไปหั่นพริกนะครับ เต้าหู้ญี่ปุ่นชนิดเนื้อแข็งนะครับ ต่อไปเราจะเอา เต้าหู้นะครับมา หมักกับซีอิ๊ว เอาเต้าหู้ที่ทอดเสร็จแล้วมาซับน้ำมันนะครับ ต่อไปนะครับเอาซีอิ๊วที่เหลือจากการคลุกเต้าหู้มา ทำเป็นซอสต่อได้นะครับ ตอนแรกครับวอร์มกระทะรอให้ร้อน ใช้น้ำมันจากการทอดเมื่อกี้นะครับ ไม่ต้องเยอะครับ ลงขิงครับ พริก กระเทียมสำหรับคนทานเจก็ไม่ต้องใส่นะครับ ไปใส่พริกเผานะครับ ไฟลงเต้าหู้ครับ ใส่ซีอิ๊วเล็กน้อย ต่อไปใส่ต้นหอมด้วยนะครับ ต่อไปงา งาที่คั่วแล้วนะครับ ใส่น้ำนิดหน่อยด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้มันแห้งเกินไป กระเทียมสำหรับคนไม่ทานเจก็ไม่ต้องใส่นะครับ
ไม่ใช่สำหรับคนทานเจก็ไม่ต้องใส่นะครับ
กระเทียมสำหรับคนไม่ทานเจก็ไม่ต้องใส่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ สำหรับคนทานเจ
สำหรับคนกินเจ ไม่ต้องใส่กระเทียมนะครับ
อย่าพูดใหม่ตอนที่หายขำแล้วก็ได้